สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวจาก Broker ATFX นะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ เมื่อวานนะคะ ก็มีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ นะคะ ซึ่งตัวเลข ซี พี ไอ เนี่ยเป็นดัชนีตัวหนึ่งนะคะที่ใช้เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อนะคะของการใช้จ่ายของผู้บริโภคนะคะเป็น ซี พี ไอ ของฝั่งอเมริกานะคะ ตัวเทียบรายปีนะคะเขาคาดการณ์ไว้อยู่ที่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าประกาศนะคะออกมาอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าเงินเฟ้อของฝั่งอเมริกาเนี่ยลดลงแล้วนะคะ ส่วน Core ซี พี ไอ นะคะ Core ซี พี ไอ เนี่ยจะเป็นตัว ซี พี ไอ พื้นฐานนะคะที่ไม่นับรวมพวกอาหารแล้วก็พลังงานนะคะ ก็อยู่ที่แค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เป็นตัวเทียบรายเดือนนะคะ แต่ว่าตัวเทียบรายปีน่ะจะอยู่ที่แค่ หกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าดีนะคะ แล้วก็เมื่อวานนะคะ พอประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ปุ๊บนะคะ ตัว Dollar Index นะคะ ก็มีการปรับตัวอ่อนค่าลงนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเงินเฟ้อของอเมริกาเนี่ยดีขึ้นแล้วทำไมถึงดอลลาร์ถึงปรับตัวลงนะคะ เพราะว่านักลงทุนนะคะ เขากังวลว่าตัวเฟดเนี่ยเขาน่าจะเริ่มชะลอในการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะคะ ตัวดอลลาร์ก็เลยปรับตัวลงเล็กน้อยนะคะ ซึ่งพอตัวดอลลาร์ปรับตัวลงนะคะ ตัว อี ยู นะคะ ก็พุ่งแรงเลยค่ะ แท่งนี้นะคะ เป็นแท่งประกาศ ซี พี ไอ นะคะ แล้วทองคำนะคะ ก็พุ่งปี๊ดขึ้นไปเลยค่ะ เหมือนเปลี่ยนโซนเล่นเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาเล่นอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ โดยประมาณนะคะ แนวแรกที่มิวให้ไว้น่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครเล่นรายวันนะคะ เป็น อ่า เทรด แค่ปิดออเดอร์ภายในวันนะคะ ก็กลาง high low นะคะ Fibo ของเมื่อวานก็ได้นะคะ high low เมื่อวานเนี่ยก็จะมีอีกประมาณสองแนวนะคะ แนวแรกก็อยู่ที่ ห้าสิบ ของ Fibo นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยสอง โดยประมาณนะคะ ส่วนแนวล่างสุดแนวที่สามนะคะ มิวให้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ มิวคิดว่าเขาน่าจะลงมาพักตัวสามแนวนี้นะคะ แล้วก็ไปต่อนะคะ ในความคิดมิวนะคะ ซึ่งไปต่อเนี่ย ถ้าเรากาง Fibo วัดระยะเนี่ย อาจจะพุ่งถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ได้เลยนะ แต่นี่เป็นเพียงแค่ความคิดมิวนะคะ มิวไม่แน่ใจนะว่าวันนี้จะตัวตลาดเนี่ยจะเป็นยังไง เพราะว่ายังมีข่าวสำคัญอีกข่าวนึงนะคะ วันนี้ข่าวสำคัญอีกข่าวนึงนะคะ จะเป็นข่าวทาง เฟดนะคะ ประชุมเฟด คือมันจะเป็นตอนกลางคืนนะคะ คืนนี้นะคะ เวลาตีสองนะคะ จะมีการประชุมเฟด แล้วก็ตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราอัตราดอกเบี้ย แล้วก็แถลงการด้วยนะคะ ซึ่งนักลงทุนเนี่ยจับตาข่าวนี้มากนะคะ ทั้งวันเนี่ยข่าวนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ ใครเทรดคู่สกุลเงินดอลลาร์นะคะ แล้วก็พวกคู่แพร์ดอลลาร์รวมถึงทองคำด้วย ระวังความผันผวนนะคะ ตีสองนะคะ ถ้าออเดอร์ท่านเปิดอยู่นะคะ อาจจะต้องตื่นขึ้นมาดูนะคะ เพราะว่าเขาคาดการไว้นะคะ ว่าตัวเฟดเองเนี่ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สู่ระดับที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์เนี่ย ก็ตลาดอาจจะไม่ได้ผันผวนมาก แต่ว่าข่าวขึ้นดอกเบี้ยยังไงก็กระทบต่อตลาดนะคะ แล้วก็จับตาถ้อยแถลงของนายเจอโรมพาวเวลนะคะ ซึ่งคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยเขาเป็นประธานเฟดเนาะ เขาก็จะมาฟังกันว่า ปีหน้าเนี่ยตัวเฟดเนี่ยธนาคารกลางของอเมริกาเนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยยังไงบ้างนะคะแล้วก็ดูพวก dot plot ด้วยนะคะ dot plot เนี่ยจะเป็นการเปิดเผยการคาดการณ์ของเฟด ประธานเฟดของสาขาอื่นๆนะคะว่าเขาคิดกันยังไงบ้างปีหน้าเนี่ยเขาจะขึ้นดอกเบี้ยอะไรบ้างนะคะเพราะว่านโยบายการปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อสกุลเงินเป็นหลักเลยนะคะแล้วก็ดอลลาร์เนี่ยเป็นสกุลเงินหลักเนาะทุกคนก็อาจจะต้องจับตาดีๆนะคะนอกจากข่าวดอลลาร์ที่มิวอ่านไปนะคะก็จะมีของฝั่งเงินปอนด์นะคะ ซี พี ไอ ของปอนด์เนี่ย year on year นะคะก็คาดการไว้อยู่ที่ สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของปอนด์เนี่ยจะประกาศตอนบ่ายสองโมงนะคะใครเทรดสกุลเงินปอนด์นะคะก็อาจจะต้องระวังความผันผวนด้วยนะคะโดยรวมนะคะข่าวตามตารางเนี่ยจะมีประมาณนี้นะคะแต่เด็ดเลยก็คือเวลาตีสองเนาะนอกจากนั้นนะคะอ๋ออันนี้เป็นชาร์ต ของตัวเงินเฟ้อของอเมริกานะคะเมื่อกี้มิวลืมพูดให้ฟังเนาะถ้าใครอยากอ่านตัวเต็มนะคะก็เข้าไปดูในเว็บได้นะคะ พี แอล เอส ดอท กอฟ นะคะอันนี้จะเป็นของ government ของทางอเมริกาจะมีชาร์ตแล้วก็รายละเอียดโดยรวมเลยนะคะว่าสินค้าตัวไหนที่ปรับตัวลงบ้างนะคะโดยรวมนะคะจะเป็นพวกอาหารเนาะแล้วก็ฝากของฝั่ง การค้านะคะเขาก็มีการลดราคาด้วยนะคะเพราะว่าใกล้จะสิ้นปีนะก็มีการลดราคาก็เลยทำให้ตัวเลขเงิน เงินเฟ้อของอเมริกาเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะคะที่วันนี้จะมีการประกาศเช่นกันนะคะก็คือข่าวน้ำมันเนาะน้ำมันเนี่ยสต็อกน้ำมันเนี่ยจะประกาศเวลาอ่าสี่ทุ่มครึ่งนะคะซึ่งเมื่อวานที่ตอนประกาศข่าวนะคะน้ำมันก็มีการผันผวนด้วยเช่นกันนะคะประกาศข่าว ซี พี ไอ นะก็มีปรับตัวลงแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนจะลงอีกเล็กน้อยนะคะแต่มิวดูแล้วเหมือนฐานเขาจะเริ่มยกนะคะก็อาจจะกลับเป็นขาขึ้นได้นะคะ น้ำมันนะคะเมื่อวานนะคะมีการประกาศสต็อกน้ำมันจาก เอ พี ไอ นะคะ เอ พี ไอ เนี่ยจะเป็นฝั่งของเอกชนที่เขารวมตัวเลขมาเนาะก็สต็อกน้ำมันดิบของอเมริกานะคะก็สต็อกที่เขานับนะคะสิ้นสุดวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมาเนาะเพิ่มขึ้นที่ เจ็ดจุดแปด ล้านบาร์เรลนะคะมากกว่าที่คาดการณ์นะคะคาดการณ์เขาคาดการณ์ไว้ว่าจะลดลงนะที่ สามจุดเก้า บาร์เรลนะคะส่วนพวกสต็อกน้ำมันดีเซลนะคะก็เพิ่มขึ้น สามจุดเก้า นะคะเช่นเดียวกันนะคะแล้วน้ำมันเบนซินเนี่ยก็เพิ่มขึ้นที่ แปดแสน แปดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาร์เรลนะคะก็เรียกว่าสต็อกน้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็สต็อกของฝั่งของ รัฐบาลนะคะ อี ไอ เอ นะคะก็จะประกาศสี่ทุ่มครึ่งนะใครเทรดน้ำมันต้องระวังความผันผวนนะคะสำหรับข่าวโดยรวมวันนี้จะประมาณนี้นะคะก็นักลงทุนอย่าลืมนะคะตีสองวันนี้นะคะข่าวสำคัญนะคะก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ